เออ มาถ่าย มาถ่าย ป้าเล่นเกมเนี่ย มาเร็ว ฝนตก <laughs> ไอ้ดูถนนตวยกะลูก ฮะ ทีมงานนักวิ่งนะ สนใจเหรอ หาลุงดิมดีกว่า มาเลย ลุงดิมทำสนามหญ้าให้ธันวาแล้ว เหลือเอาทรายมาลง หาลุงดิมดีกว่า ลุงดิมไม่ต้องปูนรู้ไหม อยากไปหาปลาเนี่ย ขี่ข้างในเนี่ย ป๊า ตางเข้าออกนี่ถ้าลาดซีเมนต์นี่จะดีมากๆ เลยอะ เฉพาะตี้เข้าออกนี่บ่ได้นะ ตรงเนี้ย ตรงตี้มันเป๋นขี้ดินเนี่ย ไปจ๋นเถิงถนนน่ะ ล่ม ออกก่อน